ขอเจริญพรค่ะนมัสการหลวงพี่ค่ะเราอยู่กับรายการคำถามโดนใจของ watsongdham Kalyani นะคะครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษเพราะว่าบวชเณร9วันแล้วก็ก่อนที่เขาจะบวชเณรเนี่ยเขาก็จะมีการฝึกซ้อม3วันตกลงหลวงแม่หายไปเวลาของหลวงแม่น่ะหายไปจากชีวิตจริง9บวก3 12วันได้กลับมาสู่รายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้สามเณรีที่ช่วยหลวงแม่ค่ะสามเณรีธรรมวิลาสินีกับธรรมสุคนธาสึกแล้วเมื่อเช้าแต่ว่ายังทำงานรับใช้พระศาสนาอยู่นะคะวันนี้มาพร้อมทั้งแก๊งทั้งกวนของลูกเณรที่เพิ่งสึกค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นหน้าตา7 คนนะคะที่เขาจะมาช่วยกันเพื่อที่จะทำให้รายการวันนี้ อบอุ่นคึกคักมากขึ้นนะคะ กลายเป็นพี่โอพี่โอละนะคะพี่โอพี่โอจะนำคำถามอย่างไรเชิญค่ะ
กราบนมัสการ
กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
คราวที่แล้วค่ะหลวงแม่ได้เล่าถึงการอบรมภิกษุณีนานาชาตินะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นจังหวะนั้นเป็นงานของหลวงย่าพอดีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากทราบว่าบรรยากาศในงานของหลวงย่าช่วงนั้นเป็นยังไงอะคะ
เหมือนกับธรรมะจัดสรรนะที่เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรนะ คือ ตอนที่เราบวชกลับมาเนี่ยทันทีที่อุปสมบทนะคะเราต้องรู้ว่า2พรรษาต่อจากนี้เราต้องอยู่กับครูบาอาจารย์เราต้องได้รับการฝึกฝนทางด้านพระธรรมวินัยแต่ตอนนั้นหลวงย่า95ละเราไม่สามารถที่จะทิ้งวัดแล้วก็ไปอบรมพระวินัยที่ศรีลังกาได้นะคะเราก็เลยเตรียมการนิมนต์ท่านไว้ล่วงหน้าเลยนะคะแพลนเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าให้ท่านมาที่จะมาอยู่กับเราเข้าพรรษากับเรานะคะเสร็จแล้วพอท่านมาเข้าพรรษากับเราเนี่ยหลวงแม่ก็มีเงื่อนไขอีกว่าอยากจะเรียนสวดพระปาติโมกข์ท่านก็บอกว่าสวดพระปาติโมกข์เนี่ยต้องเป็นสังฆะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ตั๋ว2ใบที่เรานิมนต์ท่านเนี่ยตั๋ว2ใบนะคะคือตัวท่านแล้วก็อีกคนหนึ่งที่จะช่วยแปลก็กลายเป็นต้องถวายตั๋วอีกเพื่อให้คนให้ได้จำนวนภิกษุณีครบองค์สงฆ์แต่ว่าโชคดีเหลือเกินท่านสันตินีจากอินโดนีเซียนะคะท่านบวชตั้งแต่ปี 2000 คศ 2000 นะคะแต่ท่านก็ยังไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมท่านก็เลยถือเป็นโอกาสว่ามาจอยกับเรานะคะจอยกับกลุ่มของเราแล้วก็ได้รับการอบรมพระวินัยไปด้วยอีกรูปหนึ่งท่านธรรมนันที อุปสมบทปี 2002 ก็คือ 2545 นะคะท่านซีเนียร์กับจากหลวงแม่ปีหนึ่งชื่อธรรมนันทีค่ะชื่อตลกมากชื่อคล้ายกันแล้วก็ในกลุ่มของท่าน4รูปนะคะจากเวียดนามเนี่ย มีคนหนึ่งชื่อธรรมนันทา ธรรมนันทาแล้วก็ธรรมนันทีแต่ว่าในปีนั้นนะคะที่มา ในพรรษาที่เรา มาฝึกฝนอบรมพระวินัยด้วยกันเนี่ยเป็นธรรมนันทีเป็นคนเวียดนามนะคะแต่ว่าเขาไปเรียนปริญญาโทแล้วก็ไปฝึกฝนอบรมด้านวิปัสสนาที่พม่า ตกลงในพรรษานั้น หลวงย่าจากไปหนึ่งรูป symbolic นะจากไปหนึ่งรูปแต่ภิกษุณีสงฆ์เกิดขึ้นมารับท่าน6รูปรวมทั้งหลวงแม่ด้วย6รูปนะคะก็เป็นอะไรที่หลวงแม่ก็คิดว่า เป็นหมายนะเป็นหมายนะคะเป็นหมายว่าการสร้างภิกษุณีสงฆ์เนี่ยมันจะสำเร็จนะเราก็คิดให้มันได้กำลังใจนะคะในช่วงที่หลวงย่ามรณภาพซึ่งเราไม่ได้รู้มาก่อน เป็นจังหวะที่เราได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไว้แล้ว หลวงย่ามรณภาพ24มิถุนายนนะคะภิกษุณีสงฆ์ มาถึงเราวันที่1กรกฎาคมงดงามไหมเพราะฉะนั้นมีช่องว่างนะคะช่องว่างที่เป็นแกปว่างที่มีหลวงแม่อยู่คนเดียวเนี่ยมีภิกษุณีรูปเดียวในวัดเนี่ยเพียง6วัน ภิกษุณีสงฆ์ก็มาก็ เราก็จัดงานศพหลวงย่าเนี่ย เราก็สวดไม่เป็น เราก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาทำพิธีให้ สวดที่เขาเรียกว่าสวด
อภิธรรม
อภิธรรมขอบคุณค่ะสวดอภิธรรมเนี่ยนะคะพระท่านก็มาสวดอภิธรรมให้เราก็เรียนรู้ว่าพระภิกษุสงฆ์ท่านทำยังไงพิธีกรรมขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงยังไงนะคะหลังจาก7วันไปเราก็ทำกันเองโดยที่นิมนต์พระภิกษุณีสงฆ์ที่มานั่นแหละนะคะให้ทำหน้าที่ตรงนี้ โอกาสที่หลวงย่าให้นะเป็นโอกาสที่ให้เราได้ ฝึกฝนอบรมพระวินัยเต็มรูปแบบจะมีใครตายให้เราได้มั่งลูกเพื่อให้เราได้ฝึกการทำพิธีสวดศพเนี่ยนะคะสวดพระอภิธรรมเนี่ยตลอดพรรษาค่ะตลอดพรรษาของปีนั้นเราสวดให้หลวงย่าทุกคืน เป็นการฝึกฝนที่ดีมากเลยนะคะทำทุกคืนเลยค่ะทำทุกคืนแล้วก็หลวงย่าก็อยู่กับเรานะคะอยู่กับเราที่ชั้นล่างนะคะชั้นล่างที่ลูกเข้าไปสวดมนต์เนี่ย ช่วงนั้นน่ะหลวงปู่ธรรมโลกมาหลวงปู่ธรรมโลกก็คือคนที่จัดการบวชสามเณรีให้หลวงแม่ครั้งแรกเลยนะคะมาเยี่ยมแล้วเราจะรู้ไหมว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายของท่าน ท่านมาเยี่ยมเดือนสิงหานะคะแล้วท่านมรณภาพเดือนธันวา ก็หลวงปู่รูปนี้แหละที่บอกกับหลวงแม่ว่าอย่ายังไม่ต้องบวชรอก่อนรอปีหน้าแล้วหลวงแม่ก็แข็งขันว่าต้องบวชปีนี้ให้ได้ โดยที่เราก็ไม่รู้นะพูดแล้วก็ขนลุกนะคะโดยที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเงื่อนไขสำคัญที่เราต้องบวชปีนั้นเพราะหลวงย่ามรณภาพหลวงปู่เองที่รับปากกับเราว่าจะจัดการบวชให้เราปีรุ่งขึ้นนะมรณภาพปีนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่หลวงแม่คิดว่าเหมือนกับท่านจัดสรรให้เราอะจัดสรรให้เราเรียบร้อยพอถึงหลวงย่าครบ100 วันนะคะ วันที่5 ตุลาเนี่ยหลวงแม่ยังจำได้เป็นวันที่เราถวายเพลิงศพหลวงย่า หลวงแม่ก็นึกภาพนะว่าการที่เราจะยกกายสังขารของหลวงย่าทั้งโลงเนี่ยนะคะไปเนี่ยใส่รถกระบะใส่รถบรรทุกอะไรไป โท่งๆไปอย่างเงี้ยมันไม่เป็นการถวายเกียรติกับท่านนะก็หารถที่เป็นบุษบกก็ไปถึงราชบุรีค่ะจะไปจ้างหารถที่มีเป็นบุษบกไม่มีในท้ายที่สุดไปได้จากวัดประยูร เช่านะคะเช่ามาเป็นบุษบกอย่างงดงามเลยค่ะแล้วตอนที่เคลื่อนศพท่านออกนะคะ ภิกษุณีประจำเสาสี่เสาเลยงดงามตอนที่เคลื่อนออกไปเนี่ยนะคะมีภิกษุณีที่เรานิมนต์มาค่ะท่านก็เมตตาขึ้นไปประจำเสาให้เรียกว่านำหลวงย่าไปอย่างสมเกียรติ พอไปถึง ตอนที่จะขึ้นเมรุนะคะ ท้องฟ้าเนี่ยมืดท้องฟ้ามืด มืดเหมือนกับฝนจะตกอะค่ะท้องฟ้านี่เป็นสีเทาเลยพอทันทีที่เราเวียน3 รอบนะคะเราเวียนเวลาที่เวียนศพเวียนเนี่ยลูกจะเวียนกลับกันนะ ปกติถ้าเวียนเป็นมงคลจะเอา แขนขวาของเราเข้าในสิ่งที่เราเวียนนะคะนี่เวียนกลับกันเวียนอีกทิศหนึ่งพอเวียน3 รอบจบนะคะ ยกช่วยกันยก โลงศพเนี่ยนะคะขึ้นสู่จิตกาธานขึ้นสู่เมรุเผาเนี่ย ฟ้าเปิด ฟ้าเปิดเป็นอัศจรรย์มากๆนะคะเราก็รู้ว่า คนที่มีบุญบารมีน่ะเขาจะมีหมายอะไรให้เราเห็นก็ภิกษุณีอยู่พร้อม พุทธบริษัทอยู่พร้อม พระภิกษุณีนานาชาติที่มาอบรมกับเราหลวงแม่ก็จัดงานซ้อนนะจัดงานซ้อนโดยที่นิมนต์เจ้าคณะจังหวัด ท่านให้ความร่วมมืออย่างดีมาก ท่านเจ้าคณะจังหวัดมาเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรของการฝึกฝนอบรมภิกษุณีตลอดพรรษาลูกดูสิงดงามขนาดไหนนะคะหลวงปู่เนี่ยเป็นคนยื่นประกาศนียบัตรให้เลยเราทำพิธีตรงนี้เสร็จค่ะแล้วถึงจะ ถวายเพลิงหลวงย่าถวายเพลิงหลวงย่าก็เป็นความงดงามนะคะเป็นความงดงามเราได้ทำหนังสืองานศพของหลวงย่าเนี่ยรวบรวมงานของท่านแล้วก็ มีผู้คนบางทีไม่ได้รู้จักเราอะแต่ต้องการมาเอาหนังสืออะ ก็เยอะนะคะ ภิกษุณีสงฆ์ที่มานะคะทั้งหมดเนี่ยยืนต้อนรับแล้วก็ส่งแขกหลวงแม่คิดว่า น่าจะเป็นภาพแรกของคนนครปฐมที่ได้เห็นภาพงานภิกษุณีครั้งนั้นนะคะหลวงปู่ท่านก็นั่งเป็นประธานนะคะบรรดาพระภิกษุทั้งหลายก็นั่งเป็นประธานแล้วตอนที่ทำงานศพเนี่ยหลวงแม่ก็ ไม่ได้รู้รายละเอียดของการทำงานศพแล้วก็ไปปรึกษาหลวงปู่นั่นแหละว่าหลวงปู่เราจะนิมนต์ใครเป็นคน รับผ้านะคะ จังหวะไหนจังหวะไหนนะคะคนสำคัญที่สุดนะคะเอาไว้ท้ายสุดอย่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะรู้นะเราก็ไม่รู้นะคะหลวงปู่นะคะเป็นฝั่งของพระภิกษุที่เป็นองค์สุดท้ายเพราะท่านเป็น most senior นะคะเช่นเดียวกันกับแขกที่มาที่เราเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เราเชิญเขาขึ้นไปนะก็จะลดหลั่นกันขึ้นไปคนที่สำคัญที่สุด คุณชวน ไม่แน่ใจว่าวันนั้นคุณชวนค่ะคุณชวนมาคุณชวนเป็นคนถวายผ้าคนสุดท้ายก็คือถวายผ้าให้กับหลวงปู่ชุนนะคะพระธรรมเสนานี เจ้าคณะจังหวัดหลวงแม่ก็คิดว่าตอนที่เรา ถวายเพลิงศพหลวงย่าเนี่ยนะคะก็เป็นความงดงามเป็นความงดงามที่ เราได้สร้างพื้นที่หลวงย่าเปิดโอกาสให้เราได้สร้างพื้นที่ในการฝึกฝนอบรมภิกษุณีสงฆ์ เต็มที่เราทำทุกอย่างที่เราควรจะทำโดยที่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าควรจะทำนั่นควรจะทำนี้นะคะหลวงแม่คิดว่า ภิกษุณีสงฆ์ที่มาท่านก็ได้รับการเรียนรู้ได้เรียนวัฒนธรรมไทยไปกับโอกาส ของงานพิธีแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งหลายๆประเทศอาจจะไม่ได้ทำอลังการถึงขนาดนั้นอย่างที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นประชากรก็เป็นมุสลิมเนี่ยนะคะ ชาวพุทธเนี่ยมีแค่ 1% แต่ 1% ของจำนวนทั้งหมดคือ300ล้านนะ 1% ของ300ล้านคือ3ล้าน3ล้านนะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นพุทธมหายานก็ไม่ได้เป็นพุทธแบบเถรวาทก็เท่ากับว่าท่านก็ได้เรียนการปฏิบัติ กิจสงฆ์ในงานพิธีสำคัญนะคะก็เล่าให้ลูกฟังเนี่ย เป็นการบอกถึง งานของภิกษุณีนะงานการฝึกฝนอบรมภิกษุณีด้วยนอกเหนือจากการที่เราจะถวายเพลิงศพหลวงย่าแล้วนะคะ เป็นงานอีกส่วนหนึ่งตกลงเราได้ประโยชน์สองเด้งนะคะสองเด้งนะคะ ส่งหลวงย่าในขณะเดียวกันเราก็ได้ฝึกฝนอบรมภิกษุณีด้วยตัวเราเองด้วยนะ included ตัวเราเองด้วยค่ะก็เล่ามาถึงตอนนี้ ทิศโอกับทิศโอเนี่ยเขาลาสิกขาแล้วแต่เขายัง สัญญาใจว่าเขาจะกลับมาช่วยงานวัดนะคะเราก็คงจะได้เห็นหน้าทั้งทิศโอและทิศโอนะคะในรายการนี้ต่อไปค่ะวันนี้ด้วยเวลาจำกัดขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อว่าจะกลับมาคุยกันต่อในคราวหน้าค่ะ
โอ้ว่าอนิจจา สังขารเอ่ย ฉะไหนเลยเปลี่ยนแปลง ดัง แสงสัน เป็นหนุ่มสาวสวยสด ไม่ กี่วัน ควรหรือพันสูญสลาย กาย ชลา ปวงปรางเอ๋ยเคยสำอาง ทั้ง นิลเนตร